ขอต้อนรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ทำไมเราต้องนมัสการพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สูงสุด และพระองค์ทรงใหญ่ยิ่ง ในเช้าวันนี้ เราเข้ามานมัสการพระองค์ เพราะเราทั้งหลาย เป็นประชากรของพระองค์ ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร ให้เราได้รู้จักพระองค์ พี่น้องในเช้าวันนี้ อยากให้พี่น้องทุกท่านเตรียมหัวใจของเรา หัวใจแห่งการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณ แสวงหาพระเจ้า อยากให้พี่น้องทุกท่าน วางภาระทุกอย่าง เอาไว้ วางหน้าที่การงานทุกอย่าง เอาไว้ วางปัญหาทุกอย่างของเรา ที่เราแบกรับไว้ วางเอาไว้ เราเข้าหาพระเจ้า แสวงหาพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยา อธิษฐานร่วมกันในเช้าวันนี้ ข้าแต่พระบิดา ของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอนมัสการพระองค์ในเช้าวันนี้ ข้าพระองค์ขอเทิดทูนพระนามของพระองค์ ในสวรรค์เป็นเช่นไร ขอให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก พระเจ้าขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์เสด็จลงมา ถ่อมพระทัยของพระองค์ เพื่อเราทั้งหลาย และพระองค์ทรงนำเอาแผ่นดินแห่งความชอบธรรมของพระองค์ มาให้เรา คือแผ่นดินแห่งสันติสุข ความชื่นชมยินดี ความปลาบปลื้มใจ เพราะว่าแผ่นดินเป็นของพระองค์ ฤทธานุภาพทั้งสิ้นเป็นของพระองค์ พระสิริเป็นของพระองค์ พี่น้องคะ ให้เราเตรียมหัวใจของเราในเช้าวันนี้ ไม่ต้องสนใจอะไร ให้เรากับพระเจ้านมัสการเรากับพระเจ้า ให้เราเตรียมหัวใจของเรา ให้เรานมัสการพระเจ้าผ่านเพลงนี้ ขอให้เพลงนี้เป็นคำอธิษฐาน เรากับพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้า บนสวรรค์เป็นเช่นใด ขอให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าพระองค์แสวงหาพระองค์ในเช้าวันนี้ ขอสวรรค์ของพระองค์เคลื่อนลงมา เคลื่อนลงมายังสถานที่แห่งนี้ ขอสวรรค์ของพระองค์เคลื่อนลงมายังบ้านของเรา ยังที่ทำงานของเรา ในจิตใจของเรา ขอสันติสุขความชื่นชมยินดี โอ้ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่พระองค์ทรงประทานให้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ให้เราเข้าเฝ้าพระเจ้านะคะ ในเช้าวันนี้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระบิดา ในสวรรค์แสวงหาพระเจ้า เราขอเทิดทูนพระนาม เคลื่อนแผ่นดิน ของพระองค์ ให้เป็นตามพระทัยในสวรรค์ ในสวรรค์เป็นเช่นไร เอเมน ใน โลกา เป็นเช่นกันขอสวรรค์เคลื่อนลงมา ในโลกา ขอเคลื่อนลงมา สวรรค์เคลื่อนลงมาสวรรค์เคลื่อนลงมา สวรรค์เคลื่อนลงมาสวรรค์ของพระองค์ฮาเลลูยา สวรรค์เคลื่อนลงมา เอเมนฮาเลลูยา พระบิดา ในสวรรค์ เราขอเทิดทูนพระนาม เคลื่อนแผ่นดิน ของพระองค์ โปรดให้เป็นตามพระทัย ในสวรรค์เป็นเช่นไรใช่แล้วพระเจ้า ใน โลกา เป็นเช่นกันขอสวรรค์เคลื่อนลงมา ในโลกา ขอเคลื่อนลงมา สวรรค์เคลื่อนลงมา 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 เอเมนฮาเลลูยา สวรรค์เคลื่อนลงมา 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 ในสวรรค์เป็นเช่นไร ในโลกา เป็นเช่นกัน ขอสวรรค์เคลื่อนลง ขอพระองค์ทรงเคลื่อนในจิตใจของเราในเวลานี้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ลงมา สวรรค์เคลื่อนลงมา สวรรค์เคลื่อนลงมาขอเคลื่อนลงมาท่ามกลางเราท่ามกลางประชากรของพระองค์พระเจ้าขอสันติสุขในจิตใจให้แก่เราทั้งหลายฮาเลลูยา สวรรค์เคลื่อนลงมา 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 สวรรค์เคลื่อนลงมาแผ่นดิน แผ่นดินเป็นของพระองค์ฤทธาเป็นของพระองค์พระสิริเป็นของพระองค์ชั่วนิรันดร์อาเมนแผ่นดิน ฤทธา พระสิริ ชั่วนิรันดร์อาเมนแผ่นดินเป็นของพระองค์ฤทธา เป็นของพระองค์สิริเป็นของพระองค์ชั่วนิรันดร์อาเมนแผ่นดิน เป็นของพระองค์ฤทธาเป็นของพระองค์พระสิริเป็นของพระ ชั่วนิรันดร์อาเมน ในสวรรค์เป็นเช่นไร ในโลกา เป็นเช่นกันขอสวรรค์เคลื่อนลงมา ในโลกา ขอเคลื่อนลงมา สวรรค์เคลื่อนลงมา สวรรค์เคลื่อนลงมา ใช่แล้วพระเจ้าเราต้องการพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สวรรค์เคลื่อนลงมา ขอเคลื่อนลงมา ฮาเลลูยาเคลื่อนลงมา สวรรค์เคลื่อนลงมา เอเมน พระเจ้าฮาเลลูยาบนสวรรค์เป็นเช่นใด ขอให้บ้านของเราเป็นเช่นนั้นขอให้คริสตจักรของพระองค์เป็นเช่นนั้นพระเจ้า ใช่แล้วเราต้องการพระองค์ ความชื่นชมยินดีฮาเลลูยาพระเจ้า สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ เอเมนฮาเลลูยา เชิญพี่น้องทุกท่านที่จะยืนขึ้นเราจะสรรเสริญนมัสการพระเจ้าในเช้านี้เราจะชื่นชมยินดีในพระองค์ในพระธรรมฟีลิปปีบทที่สี่กล่าวว่า จงชื่นชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดี อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดเลยแต่จงทูลขอพระเจ้าให้ทรงทราบในสิ่งที่ท่านขอ โดยการอธิษฐานการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะให้เรามาชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา อาเมนฮาเลลูยา จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์อยู่เสมอไป จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเราจงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเรา จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเราอย่าทุกข์ร้อน อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่ต้องทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ในการอธิษฐานในการวิงวอนขอ และสันติสุขในองค์พระเจ้าทรงคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา จงชื่นชมยินดีในพระองค์พระเจ้าของเรา จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลา อย่าให้ทุกข์ร้อนสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอพระคุณ และสันติสุขในองค์พระเจ้า ทรงคุ้มครองความคิดและจิตใจ อย่าให้ท่านทุกข์ร้อนในสิ่งใด แต่จงทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ ด้วยการอธิษฐานด้วยการวิงวอนขอพระคุณ และสันติสุขในองค์พระเจ้า จะคุ้มครองความคิดและจิตใจ ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียวให้ท่านพักสงบ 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 ให้ท่านพักสงบในองค์พระเยซูผู้เดียว เอเมนฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าให้เราชื่นชม ยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลา พระเจ้าให้เราขอบคุณพระองค์เจ้าพระองค์ทรงเป็น แสงสว่างในชีวิตของเรา ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าเสมอ ไม่ว่าสิ่งนั้น เราจะเผชิญอย่างไร พระองค์ทรงนำแสงสว่างมาสู่เรา ในเช้าวันนี้ให้เราเข้ามานมัสการพระองค์บอกพระเจ้าว่าพระเจ้า ลูกเข้ามานมัสการพระองค์ ลูกจะก้มกราบพระองค์ต่อหน้าพระองค์ลูกจะร้องพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระองค์ทรงเป็นแสงสว่าง ข้าเข้ามานมัสการ เพราะพระองค์ทรงนำแสงสว่าง ให้แก่ข้าพระองค์ ในจิตใจของข้าพระองค์ จะแสวงหาพระองค์เพียงองค์เดียว ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของเรา เราได้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยา ดูดความสว่างพระองค์เข้ามาในความมืด ทรงเปิดดวงตาให้ข้า ให้เราแสวงหาพระเจ้าในเช้านี้ ให้เราบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกรักพระองค์เหลือเกิน
พระเยซู หวังจะได้อยู่กับพระองค์ ข้าเข้ามานมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชา พระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า องค์จอมราชาผู้ประทับในที่สูงยิ่ง ทรงพระสิริในสวรรค์
เอเมน
ลงมาในโลกที่ทรงสร้างด้วยหัวใจทอง ทรงยอมยากจนพอรักเรา
ขอบคุณพระเยซู
นมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบ ข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า องค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชา พระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า
ไม่มีวันรู้
ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกาง
เขนไม่มีวันรู้
ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกาง
ไม่มีวันรู้
ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขนไม่มีวันรู้ ทุกทนเพียงใด เพื่อไถ่บาปข้า ที่บนกางเขน
ข้าเข้า
นมัสการข้าเข้ามาเพื่อก้มกราบข้ามาร้องว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์ทรงงดงามสง่าสมควรรับคำบูชาพระองค์ทรงแสนดีต่อชีวิตข้า
ใช่แล้วพระเจ้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระองค์พระเจ้าทรงประเสริฐและดีเลิศสำหรับชีวิตของข้าพระองค์เสมอ เชิญพระวิญญาณของพระองค์ทรงสถิตในเรา นำเราใกล้ชิดและสนิทสนมพระองค์มากยิ่งขึ้นให้เรารู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น พระเจ้าในเช้านี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะอยู่ท่ามกลางเรา ฮาเลลูยา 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 สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าขอให้เราอยู่ใกล้ชิดพระองค์ เชิญองค์พระวิญญาณ ของพระองค์สถิตท่ามกลางเรา เชิญองค์พระวิญญาณ ฮาเลลูยา
ในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์ พระเจ้าประเสริฐและดีต่อเรา ทุกเวลา พระคุณพระองค์นั้นล้ำเลิศ เสมอมา ทั้งสิ้นในเรา จะอยู่เพื่อขอบพระคุณ ทั้งหมดชีวิตจะอยู่เพื่อสรรเสริญ เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิต ในพวกเรา นำเราใกล้ชิดสนิทพระองค์ ทุกเวลา สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์ เชิญพระวิญญาณพระเจ้าสถิต ในพวกเรา นำ ใกล้ชิดสนิทพระองค์ทุกเวลา
สัมผัสในรักยิ่งใหญ่ความสุขเต็มล้นภายในให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์ให้ดวงใจ ให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์จงสรรเสริญพระเจ้า ให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์ ให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์จงสรรเสริญพระเจ้า ให้ดวงใจได้สรรเสริญพระองค์ฮาเลลูยาพระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าพระองค์ทรงแสนดี พระเจ้าทรงประเสริฐและดีเลิศสำหรับชีวิตของเราเสมอ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ถ่อมพระทัยของพระองค์ทรงให้เราเป็นประชากรของพระองค์ทรงนำแผ่นดินของพระองค์มาเพื่อเราจะได้รู้จักพระองค์ฮาเลลูยาพระเจ้า เราจะไปอยู่กับพระองค์ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์แตะต้องสัมผัสเราในเช้าวันนี้ สาธุการแด่พระเจ้าพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และสูงสุดขอสรรเสริญนมัสการพระองค์ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราปกป้องเราด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนทำอะไรขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราและประทานสติปัญญาให้เราที่เราจะรู้จักคิดรู้จักทำและแสวงหาพระองค์มากยิ่งขึ้นฮาเลลูยาขอการนมัสการพระเจ้าในเช้านี้ เป็นเครื่องหอมเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระสิริพระเกียรติจงมีแต่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้ายิ่งใหญ่ ฮาเลลูยาอธิษฐานและสรรเสริญขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน